คุณเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้ ช่วงนี้พลังงานสวรรค์หลั่งไหลเข้ามามากมาย ซึ่งหมายความว่าพวกคุณหลายคนกำลังจะประสบกับสภาวะของจิตสำนึกที่เพิ่มขึ้น พลังงานการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และโดยทั่วไปแล้ว ความสามารถในการเพิ่มการสั่นสะเทือนส่วนตัวของคุณเอง เป็นเวลาหลายปีแล้วที่คุณได้รับการฝึกฝนให้เป็นแสงสว่างในแบบที่คุณเป็น คุณได้เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้แล้ว ถึงเวลาส่องแสงของคุณให้โลกเห็น และให้ผู้อื่นเห็นด้วยเช่นกัน การเดินทางสู่สวรรค์เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณกำลังส่องทางออกจากความมืดและเข้าสู่แสงสว่าง รวบรวมความกล้า ความแข็งแกร่ง ศรัทธา ความไว้วางใจในตัวเอง สำหรับการเดินทางครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น คุณอาจยังไม่สามารถเห็นมันได้ แต่คุณถูกห้อมล้อมด้วยกองทัพนักรบแสงผู้ใจดี พวกเขามาสนับสนุนคุณในการแสวงหาการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อคุณ และพวกเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า ให้คุณประสบความสำเร็จในความพยายามที่คุณตั้งเป้าไว้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเปล่งประกาย คุณจะดึงดูดคนอื่นๆที่ต้องการเปล่งประกายด้วย ยิ่งคุณส่องแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณไปทั่วโลก คนอื่นก็จะทำแบบเดียวกันมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เราจะสร้างวงก้นหอยขึ้น ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆส่องแสงด้วย ตอนนี้เป็นเวลาที่จะดำเนินการและปรับตัวเองให้เข้ากับตัวตนที่แท้จริงของคุณ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หมายถึงการเพิ่มขึ้นเหนือความหนาแน่นของมิติที่3 เพื่อเปลี่ยนไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นและสภาวะของสติ เป็นสิ่งที่ท้าทายที่จะทำในตอนแรก ดังนั้นคุณควรให้เกียรติตัวเองในขณะที่คุณทำตามขั้นตอนนี้ คุณไม่สามารถล้มเหลวได้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งนี้สำหรับตัวคุณเอง ความล้มเหลวจะเป็นทางเลือกเดียวที่จะยังคงมีให้คุณ จงเข้มแข็งในความตั้งใจของคุณ และรู้ว่าทุกย่างก้าวที่คุณทำจะทำให้คุณเข้าใกล้ชีวิตในฝันมากขึ้น ทุกขณะเข้าใกล้อิสรภาพจากความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่รบกวนมนุษยชาติตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบนโลกใบนี้ แสงสว่างของคุณส่องสว่างมาก จนดึงดูดผู้แสวงหาคนอื่นๆ ที่ปรารถนาอิสรภาพแบบเดียวกับคุณ พวกเขาจะตามคุณไปสู่แสงสว่าง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแม้ว่าบางครั้งอาจรู้สึกเช่นนั้น หากคุณทราบว่าความแตกต่างระหว่างจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของคุณแล้ว แสดงว่าคุณเข้าใกล้การทำความเข้าใจจุดประสงค์ของคุณที่นี่บนโลกมากขึ้นอีกก้าวหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มนำทางสู่เส้นทางสู่สวรรค์ คุณได้เรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับของประทานจากสวรรค์ของคุณ ของขวัญแต่ละชิ้นเป็นชิ้นส่วนของปริศนาที่เผยให้เห็นจุดประสงค์ของคุณที่นี่บนโลก บางอย่างอาจชัดเจนสำหรับคุณ คนอื่นอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำความเข้าใจและพัฒนาอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะตระหนักถึงของขวัญเหล่านี้ ซึ่งอาจซ่อนเร้นจากจิตสำนึกของคุณมาหลายปี คุณอาจค้นพบมันในทันที หรืออาจต้องใช้เวลากว่าจะปรากฏตัวขึ้น นี่ไม่ใช่หมายความว่าพวกเขาไม่อยู่ที่นั่น คุณยังไม่ได้พบพวกเขาเลย แม้ว่าพวกเขาจะหลับใหลอยู่ในทุ่งพลังงานของคุณ แต่พวกเขากำลังรอให้คุณตื่นขึ้นและสัมผัสพลังของพวกเขา ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนบนเส้นทางแห่งการตื่นขึ้น และคุณต้องการไปเร็วแค่ไหน พวกคุณหลายคนใช้ชีวิตราวกับว่าทุกประสบการณ์คือบทเรียน หรือโอกาสสำหรับการเติบโต บางทีมันอาจจะเป็น แต่ของขวัญที่ดีที่สุดคือการปลุกของคุณเอง เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะอยู่ในกระแสแห่งความรักและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคุณไม่มีภาระผูกพันกับความเชื่อและความปรารถนา คุณจะเห็นว่าชีวิตนี้แม้จะยากลำบากในบางครั้ง ก็เป็นของขวัญ คุณจะเห็นว่าแต่ละช่วงเวลาใหม่เปิดโอกาสให้คุณเลือกปิติ เลือกความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตา จากนั้นประสบการณ์ทั้งหมดจะกลายเป็นโอกาสสำหรับการเติบโต คุณเป็นมากกว่าผลรวมของประสบการณ์ทั้งหมดของคุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้สร้างตัวตนของคุณขึ้นมา คุณเป็นใครเป็นเรื่องลึกลับ มันคือการแสดงตนที่เคลื่อนไหวร่างกายและจิตใจของคุณ การตระหนักรู้ทุกสิ่งโดยไม่มีข้อยกเว้น การตระหนักนี้ไม่ได้เปลี่ยนจากประสบการณ์หนึ่งไปสู่อีกประสบการณ์หนึ่ง ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะขาดทุนหรือกำไร มันไม่เปลี่ยนแปลงเลย ก็แค่เป็น คุณเป็นของขวัญให้กับครอบครัว ครู เพื่อน และชุมชนของคุณ คุณเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้ การปรากฏตัวและมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเติมเต็มได้ การเป็นคุณคือสิ่งที่โลกต้องการในตอนนี้ ขอบคุณที่เป็นที่นี่ตอนนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ